ทุกคนพามากินอาหารจีนนะมาโพโทฟูผัดถั่วแขกเนื้อผัดมะระ
อยู่ที่ร้านยี่ผิงเซียงสามย่านจุฬาติดถนนพระรามสี่
ในร้านมีเมนูเยอะเลยนะครับเป็นอาหารจีนนะครับมีหลายสไตล์หลายมณฑลเลยนะครับจะเลือกกินอันไหนก็ได้ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับบรรยากาศแอร์เย็นฉ่ำประมาณนี้เลยผมสั่งเมนูโปรดนะครับมาโพโทฟูผัดเต้าหู้เสฉวนนั่นเองนะครับเต้าหู้นุ่มนิ่มนะครับโอ้รสชาติดีเลยครับเข้มข้นเค็มๆมันๆเผ็ดๆถูกต้องเลยครับราดข้าวกินแบบนี้นะครับผมบอกเลยอร่อยมากๆเปลืองข้าวสุดๆครับอร่อยต่อที่ผัดถั่วแขกนะครับเวลากินนี่ต้องกินพร้อมกับตัวกระเทียมแล้วก็ตัวเม็ดหม่าล่านี่นะครับมันจะอร่อยมากๆนะครับถั่วแขกเนี่ยเขาทำมาสุกกำลังดีเลยนะครับผมรสชาติก็ถูกต้องเลยครับเค็มๆมันๆเผ็ดๆนัวๆนะครับกินกับข้าวเนี่ยโอ้โหอร่อยสุดๆผมบอกเลยมาต่อที่เนื้อผัดมะระนะครับเนื้อนี่เขาหมักมานุ่มดีนะครับไม่เหนียวนะครับมะระเนี่ยมีรสขมอ่อนๆนะครับผมชอบเลยนะครับส่วนตัวซอสเนี่ยเขาทำมาได้ดีครับกลมกล่อมครับมันจะออกเค็มๆมันๆหอมๆเต้าซี่นะครับกินกับข้าวเนี่ยผมบอกเลยอร่อยมากจอดรถได้ที่สามย่านจุฬาแล้วเดินออกมาที่ถนนพระรามสี่นะครับร้านนี้อาหารจีนอร่อยมากต้องมาตาม
เป็น มา